อ้าวเข้าคลิปมาก็ พอเปิดเกมมาถึงก็เจอการนี่เลยครับผมมินิอีเวนต์อีกหนึ่งอย่างครับผมอัปเดตในราคาประหยัดมากยิ่งขึ้นก็คือไททันอุปกรณ์โมดูลต่างๆเนาะประหยัดมากยิ่งขึ้นครับผมเวลา เอ่อที่เหลือคือสองวันยี่สิบสามชั่วโมงครับผมเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปอัปเกรดกันได้เนาะลดทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าพบกับผมหลังในช่องหลัง ซี เอช รายการที่จะมอบความสนุกความบันเทิงและสาระต่างๆให้กับเพื่อนๆเนาะ สบายดี อ่าท่านผู้ชมที่อยู่สปป.ลาวครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยทั้งประเทศและเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะอืม เราก็สวัสดีกันครบทุกฝ่ายแล้วก็โอเค อย่างที่ทราบว่าผมเมื่อกี้ก็เข้าเกมมาก็จะเจอเนาะ มินิอีเวนท์ที่เราอัปเกรดไททันต่างๆวันนี้ครับผมเราจะไม่อัปเกรดไททันกันอย่างแน่นอนเพราะวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าคิดครับผมนี่เลยเพื่อนๆขอมาครับผมบอกว่าพี่รีวิวคิดหน่อยบอกตามตรงเลยครับผมการรีวิวเจ้าคิดเนี่ยเป็นอะไรที่ผมหนักใจมากๆครับผมเพราะว่าคิดของผมเนี่ยเลเวลหกเท่านั้นครับผมเออ มันคือบอกตรงว่าไม่เคยเอามาใช้เลยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ผมก็ได้เตรียมพร้อมและโดยการไปขอยืมปืนเจ้าออหมิงมาครับผมทั้งสามก็บอกเลยเนาะ กับโมดูลที่ดีที่สุดของออหมิงว่าเอามาใช้ก่อนครับผม เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูกันเลยครับผมแล้วก็เก็บภาพมาให้เพื่อนดูเนาะก็เก็บภาพของไททันตัวเจ้าคิดเนี่ยมาให้ดู ยาวๆไปเลยตอนนี้มาพูดถึงรายละเอียดกันก่อนครับผมว่าคิดเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง เริ่มต้นที่ข้อเสียก่อนเลยดีกว่าครับผม เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือข้อเสียอย่างแรกเลยครับผมคิดเนี่ย มามีการติดปืนที่ค่อนข้างผิดค่อนข้างที่แบบ เอาเปรียบมากๆเลยก็คือปืนสองกระบอกขนาดเล็กนี่ครับผมข้อแรกเลยนะครับ มันติดต่ำเกินไปครับผมเมื่อเวลาที่เราไปเล่นในฉากจริงๆเนี่ย คือยังไงอ่ะมันทำให้ติดครับผมมันยิงโดยตลอดเนี่ยไม่ได้จังหวะที่เราหลบหรือว่าอะไรมันก็ติดกำบังเนาะ อะไรประมาณนี้ครับผม อะไรที่สูงกว่าเราหรือว่าระดับเท่าเรากำบังเนี่ย เรายิงไม่ได้ครับผมยิงสูงขึ้นไปก็ไม่ได้ ยิงกดลงมาก็ไม่ได้เพราะมันติดกำแพงครับผม ข้อสองครับผมเรื่องอาวุธก็คือนี่เลยครับผมเจ้าอาวุธขนาดใหญ่ของมัน นี่ครับอาวุธขนาดใหญ่แหมดูตอนนี้ก็ไม่ถนัดเนาะ อาวุธขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนี่ครับหันหลังให้ดูก็ได้นี่ครับ มันมีการมันมีจังหวะการปิดเปิดครับผมมันเป็นอะไรที่ไม่โดนใจวัยรุ่นเอามากๆเลยครับผมก็คือมันยิงไม่ต่อเนื่องครับผมถึงการเปิดของมันจะเพิ่มเอ่อเขาเรียกอะไรเพิ่มแต้มการป้องกันให้ในขณะนั้นก็จริงครับผม แต่การยิงแบบที่ไม่ต่อเนื่องเนาะ อาเธอร์อาเธอร์หรือออมิงเนี่ยมันมีการยิงที่ต่อเนื่องครับผม damage มันก็ต่อเนื่องเนาะแต่เจ้าคิดเนี่ยเสียดายมากๆเลยตรงที่ว่าแม่ มันต้องพับเก็บไปเก็บมานะครับผมนี่คือข้อเสียของเรื่องอาวุธกันเลยทีเดียว อ๋อ โอเคครับผมพอพูดถึงข้อเสียกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีข้อเสียอะไรอีกเปล่าเนาะเราจะพูดให้หมดเลยครับผมวันนี้ จะได้เห็นเห็นกันไปเลยครับผม ตอนนี้คิดของผมเนี่ยเลเวลหกเนาะมีพลังชีวิตอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะแล้วก็โล่อยู่ที่ แต้มป้องกันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนี่ครับ แล้วก็ skill พิเศษของมันก็คือ เอ่อสามารถระเบิดพื้น สร้างความเสียหายเป็นระยะเวลาห้าวินาทีครับผม ในระยะในรัศมีร้อยเมตร ซึ่งแนะนำเลยว่าให้เพื่อนๆอัปเกรด skill นี้ก่อนเลยครับผม cooldown สิบวินาทีเพราะมันเป็นท่าเด็ดของ เจ้าคิดกันเลยทีเดียวส่วนตัวอื่นนั้นการเปิดใช้ปืนก็คือสิบห้าวินาทีครับผม cooldown สิบห้าวินาทีเช่นเดียวกันเปิดใช้ปืนใหญ่นะพร้อมกับการได้รับแต้มป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยแต้มป้องกันนั่นเองครับผม อ่า โอเคอันนี้ก็คือคุณสมบัติของคิดนะข้อดีของคิดเลยก็คือสิ่งที่ได้มากับคิดนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ อ่า skill ที่ผมให้อัปเดตก็อัปเดตรัวๆเลยก็คืออันล่างครับผมเน้นอันล่างเลยนะคนที่คิดว่ารักคิดมากๆแล้วก็จะเล่นคิดจริงๆเนี่ย เลือดเยอะอยู่แล้วครับผมแค่เลเวลสองนี่ก็เยอะแล้วเนาะ แล้วก็ อัปเกรด skill ล่างก็คือบรรทัดที่สามนี่ครับผม ให้ความเร็วกับ ความเสียหายที่ตอนเราใช้ระเบิดพื้นเนี่ยขึ้นเยอะๆครับผมมันจะได้แบบว่า รุนแรงเนาะเวลาคิดเดินเร็วแล้วเดินตะลุยจะได้แข็งแกร่งเนาะแล้วก็อัปเกรดตามมาด้วยเลเวลเอ่อ skill ตรงกลางครับผม ก็คือแกนแกนแกนหลักครับผม อ่าอัพแกนหลักเป็นลำดับที่สองครับไล่มาเลยครับไล่จากล่างขึ้นบนครับผมรับรองเลยว่าเจ้าคิดเนี่ยมันจะแกร่งแน่นอนเนี่ยครับผม ติดปืนอ่าเราพูดถึงปืนกันบ้างครับผม พูดถึงปืนกันบ้างเนาะปืนที่อยากจะแนะนำเลยครับผมคิดเนี่ยเป็นตัวที่เดินเร็วเนาะการถอยเข้าถอยออกเป็นเร็วถ้าจะให้ดีแบบไม่ต้องลงทุนเลยก็คือปืนกลครับผมติดปืนกลมันนี่แหละครับผมดีๆนี่แหละเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยแล้วมันจะยิงตู้ระยะหกร้อยได้ไหมมันยิงระยะหกร้อยไม่ได้แล้วครับผมแต่ว่า เมื่อคิดเดินเร็วแล้วเข้าใกล้ได้เนี่ยคิดจะยิงได้อย่างต่อเนื่องแล้วแบบรุนแรงครับผมเพราะมีอัตราเจาะเกราะสูงเนาะแถมระเบิดพื้น อ่าไม่ว่าจะอยู่ใต้ดินหรืออยู่บนฟ้าโดนหมดครับผม รับรองเลยว่าคิดจะแกร่งขึ้นมาทันทีและที่สำคัญ อาวุธเราพูดไปแล้วเนาะว่าเป็นปืนกลจะดีที่สุดเนาะประหยัดด้วย อ่าแล้วทริคการเล่นจริงๆนะครับเราจะมาพูดข้อดีเลยข้อดีของเจ้าคิดกันเลยครับผมเพราะเมื่อกี้พูดไม่อย่างไม่ชัดเจนเนาะ ขั้นแรกเลยก็คือคิดมีข้อดีตรงที่เดินเร็วครับผมคิดเป็นหุ่นที่เดินเร็วนะถ้าอัปเกรดดีๆเนี่ยสามารถเดินเร็วครับผมถ้าติดโมดูลเดินเร็วไปด้วยเนี่ย รับรองเลยว่าคิดจะเดินแบบรัวๆเนาะ เดินเร็วแล้วก็ใส่ damage เลยครับผมไม่ต้องเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรแล้วผมเดินเร็ว damage ตรงนี้ครับผมเดินเร็วแล้วก็ damage เนาะแต่ผมไม่มีใส่ให้ดู โอเค ไม่รู้ว่าตรงนี้เปลี่ยนได้หรือเปล่าเนาะตรงนี้เป็นแกนตัวนี้จะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมแต่สองแกนหลักเนี่ยเปลี่ยนได้แน่ เนี่ยเดินเร็ว damage แจ่มเลยครับผมเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะเอาแต่เอาตรงนี้ตรงเนี้ยมันจะไม่มีให้เปลี่ยน อ่าร้านค้าก็จะมีให้ซื้อครับผมเป็นตัวฮิวเลือดตัวฮิวเลือดตัวนี้นี่ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับผมแต่มันจะฮิวทันไหมเวลาโดนขนาดนี้ ก็ว่ากันไปก่อนนี่คือข้อดีข้อแรกครับผมคิดเป็นตัวที่เดินเร็ว อ้าวกดผิดโทษทีครับผม คิดเนี่ยเป็นตัวที่เดินเร็วอันแรกเลยครับผมมี skill ระเบิดพื้นที่อย่างที่บอก ไม่ว่าจะเป็นใต้พื้นหรือว่าบนฟ้าโดนหมดครับผมไม่มีทางรอด แล้วก็ข้อดีของ skill นี้คือไม่มีโล่ตัวใดป้องกันได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นโล่ของเอ่อเจ้าฮอกที่ว่าเอาโล่มาแรงสะท้อนกลับไม่มีผลกับเจ้าคิดครับผมเปิดใส่ผ่านหมดครับผมตัวนี้ไม่มีโล่ใดป้องกันได้แม้แต่โล่ม่วงของเจ้าเอลิส ที่คิดว่าเออไม่มีใครทำลายได้เหมือนกันในโล่ตัวนั้น ก็ไม่สามารถป้องกัน skill ตัวนี้ได้ครับผมรับรองเลยว่ามันแน่ๆนี่แหละครับผมนี่คือข้อดีของมันข้อดีอย่างที่สองเลยก็คือการอัปเกรดของมันจะไม่เปลืองครับผมเนื่องจากคิดเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเลือดเยอะอยู่แล้วครับผมมากันเลือดสี่แสนกว่ากันแล้วครับ ประมาณนี้เลย ข้อดีมากๆของมันเนาะ ถ้าติดปืนกลไปอะไรไปก็สุดยอดกันไปเลยทีเดียวอ่า ตอนนี้เราก็พูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้าคิดไปเรียบร้อยแล้วครับผมผมก็จะนำภาพมาให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ดูกันครับผมอ่าเอาเป็นภาพจริงๆที่ผมเล่นนะนะแต่ผมก็เก็บมาบอกได้เลยครับผม เก็บภาพที่แบบดีๆยากมากๆเลยครับผมเพราะว่าหุ่นไม่ได้อัพเนาะ แล้วพอไปลงเล่นจริงเนี่ยโดนลุมโดนอะไรก็ตายครับผม แหมเสียดายที่ผมไม่ได้อัพเอาไว้เนาะแต่เรื่องปืนเรื่องอะไรก็หายห่วงลองไปรับชมดูครับผมแล้วก็เอามาพิจารพิจารณาปรับใช้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคไปดูกันเลย ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่การต่อสู้ของเจ้าคิดกันแล้วครับผมเพื่อนๆก็รับชมกันแบบยาวๆไปเลยครับผมซึ่งผมก็คงจะไม่ได้พาก ในส่วนของตรงนี้เนาะเพราะว่า รู้สึกเจ็บคอ พอสมควรครับช่วงนี้อากาศก็เย็นแล้วรักษาสุขภาพด้วยครับดูกันยาวๆเลยครับผมแล้วก็มาเจอกันท้ายคลิป ได้เลย ดูซิว่าคลิปเนี่ยจะเล่นได้ถูกใจไหมประทับใจหรือเปล่าแข็งแกร่งเพียงใด โอเคไปดูเลยครับผม เป็นไงกันบ้างครับผม หลังจากที่รับชมการต่อสู้ของเจ้าคิดมา ได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นเนาะในคลิปที่ดูกันผ่านมาเนี่ย ก็คือคิดเนี่ยมันสามารถเล่นได้ครับผม แต่ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือการไม่ถนอมตัวแบบว่าเล่นแบบลุยๆไปเลยเนาะเพื่อจะได้เห็นความแข็งแกร่ง ใน ลักษณะเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อนๆจะได้เห็นความเป็นจริงเนาะว่าเป็นยังไงถ้าจะเล่นกันแบบดูเชิงดูชั้นหรือว่าอะไรแบบเนี้ย หรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยต่อสู้ต่อสู้หรือว่าอะไรเนี่ยคิดก็ยังสามารถเล่นได้เนาะ ถึงจะมีข้อเสียหลายๆประการก็ ยังสามารถเล่นได้ครับผมมันไม่ได้อ่อนแอหรือว่า เอ่อเป็นตัวนอกสายตาที่ค่อนข้างใช้ได้เนาะ ด้วยโดยเฉพาะการเผาพื้นของมันเนี่ยสุดยอดเลยทีเดียวตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วครับผมยังไงก็อย่าลืมเนอะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดี